ในเรื่องของการเปิดเสียงมันมีภารกิจที่ซ้อนอยู่ในภารกิจตรงนั้น แต่ผมพูดไม่ได้ตอนพักเบรกเดี๋ยวผมเปิดให้พี่ดู
ที่ผ่านมาปฏิบัติการเปิดเสียงต่างๆ อาทิเช่นเสียงผี เสียงโหยหวน เสียงหมาหอน แล้วก็เสียงเครื่องบินนะคะ หรือแม้แต่จะเป็นเสียง F-16 ในพื้นที่ชายแดนบ้านหนองจานและบ้านหนองหญ้าแก้ว อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว ที่นำโดยกันจอมพลัง ซึ่งมีผู้ติดตามทาง Facebook กว่า 9 ล้านคน ก่อให้เกิดกระแสตอบรับแล้วก็คัดค้านจากหลายฝ่ายเลยทีเดียวค่ะโดยคุณอังคณานีละไพจิตร สวคนดังค่ะ ตอนนี้ก็กลายเป็นเป้าที่สังคมโซเชียลกำลังวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะคะ เมื่อเธอออกมาระบุว่าการปล่อยให้อินฟลูหรือกลุ่มบุคคลเข้าไปกระทำการเพื่อสร้างความกดดันหรือความหวาดกลัว ถือเป็นความท้าทายอย่างมากต่อรัฐบาล แล้วก็ยังเตือนรัฐบาลค่ะว่ารัฐบาลไทยเนี่ยควรตระหนักว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นถูกรายงานไปยังองค์การสหประชาชาติ เพราะส่งผลกระทบต่อจิตใจของพลเรือน แม้จะเป็นคู่ขัดแย้งกันในสงคราม โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบาง ก็อาจจะเข้าข่ายการทรมานทางจิตวิทยาตามอนุสัญญาแคทที่ประเทศไทยเป็นภาคีอยู่ค่ะ โดยล่าสุดวันนี้นะคะ 15 ตุลาคมค่ะ ที่รายการโหนกระแสก็ได้มีการเชิญกันจอมพลัง คุณติ่งมัลลิกาบุญมีตระกูลมหาสุข และญาติของผู้สูญเสียนะคะ ซึ่งเป็นเหยื่อที่เสียชีวิตจากจรวด BM-21 ของกัมพูชามาร่วมพูดคุยในรายการด้วย โดยคุณหนุ่มกรรชัยก็ตั้งคำถามค่ะ กับกันจอมพลังนะคะ ถึงภารกิจดังกล่าวของคุณกัน ว่ามันมีที่มาที่ไปเป็นอย่างไร ก็ได้รับคำตอบจากคุณกันจอมพลังค่ะ บอกว่าจริงๆต้องบอกไว้อย่างนี้นะครับว่าเรื่องของการเปิดเสียงเนี่ยมันมีภารกิจที่ซ่อนอยู่ ซึ่งภารกิจตรงนั้นเนี่ยก่อนหน้านี้คุณกันจอมพลังบอกว่าพูดไม่ได้ แต่ว่าก็ได้มาเปิดเผยที่รายการโหนกระแส ซึ่งก็ได้เปิดให้ทางคุณติ่งมัลลิกาได้ดูไปด้วยว่าภารกิจนั้นมันคืออะไร คุณกันเฉลยว่าอีกมุมหนึ่งมันเป็นการตอบโต้กัมพูชาบ้างเล็กๆน้อยๆ เพราะวันนี้คนที่อดทนมาโดยตลอดก็คือคนไทยเรา และเมื่อเลยวันที่ 10 ไปแล้ว พวกชาวบ้านชาวเขมรที่หนองจานก็ไม่ยอมไปไหนกันเลย ยังนิ่งเฉยอยู่ ก็เลยถือโอกาสนี้เปิดเพลงให้เจ้าหน้าที่ได้ฟังกันสักหน่อย เพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ยได้มีกิจกรรมที่ผ่อนคลาย และสิ่งที่ทำก็อยู่ในพื้นที่อธิปไตยของไทย และก็ไม่ได้เปิดแต่เสียงผีเท่านั้น ไม่ได้เปิดแต่เสียงสยองขวัญข่มขู่ใดๆ เพราะคุณกันบอกว่าแม้แต่เสียงของแฮร์รี่พอตเตอร์ก็เปิดให้ฟัง สารคดีแคมป์511 ก็เอาไปเปิดให้ดู จากนั้นคุณกันจอมพลังก็เล่าความโป๊ะของกัมพูชาให้ฟัง เขาบอกว่าพอเสียงของแฮร์รี่พอตเตอร์ออกมา เขาก็ทำเป็น acting กลัวเป็นอย่างมาก ไม่ถูกใจไปซะหมด ประเทศไทยทำอะไรก็ไม่ดีไปซะหมด ซึ่งวันนี้สิ่งที่กัมพูชาทำ คุณกำลังลุกล้ำอธิปไตยของประเทศไทยของแผ่นดินไทยอยู่ และนี่คือวิธีที่น่าจะอ่อนที่สุดแล้ว ไม่มีกระสุนยางไปยิงคุณถึงที่นอน วิธีนี้เป็นวิธีที่ออมชอม ถ้ารู้สึกว่ารำคาญก็ออกไปก็ได้ กลับบ้านไปก็ได้สำหรับในเรื่องของหัวผีกระสือนั้นนะคะ คุณกันจอมพลังเผยว่า เอากระสือมาเล่นกับทหาร คนบินก็คือทหาร พวกเขาเล่นกันเอง เพราะว่าเขาไม่ได้กลับบ้าน ซึ่งก็บินอยู่ในแค่ของฝั่งเรา แล้วก็ห่างจากชายแดนด้วย ไม่ได้บินเข้าไปติดชายแดน ห่างกันตั้งหลายร้อยเมตร แต่ความโป๊ะของกัมพูชาก็คือไปถ่ายคลิป แล้วก็บอกว่าเจอกระสือวิ่งกันป่าราบ ซึ่งอันนี้มันก็โคตรจะโป๊ะเลย มันเจตนาที่จะเล่นเรา acting ให้เหมือนว่าโดนไทยรังแก หาว่าไทยเนี่ยปล่อยกระสือเข้าไปแกล้ง ซึ่งความโป๊ะก็คือเราเล่นอยู่แค่ฝั่งของเรา ตรงนี้นะคะ ดร.ติ่งมาริกาเนี่ยก็เสริมในประเด็นนี้ด้วยว่า ผู้อำนวยการกองกำลังบุรพาพลตรีเบญจพล ท่านก็บอกว่าเราทำอยู่ในฝั่งเรา เพราะว่าทหารเราก็ล้า เพราะฉะนั้นการทำกิจกรรมอะไรกันในฝั่งของเรา มันก็เรื่องของเรา ในขณะเดียวกันเขาก็ต้องการให้ทหารนั้นรู้สึกผ่อนคลายยามอ่อนล้า อันนี้ก็เป็นแง่ของการพูดของผู้บัญชาการกองกำลัง และก็ถือว่าถูกต้องด้วย นี่แหละค่ะคุณผู้ชม และนี่ก็คือแผนลับฉบับกันจอมพลังนะคะ ที่มาพร้อมกับหัวกระสือต้อนรับเดือนฮาโลวีน ซึ่งถือว่าถูกใจชาวโซเชียลเป็นอย่างมากค่ะ เพราะว่าเป็นการเอาคืนแบบที่ไม่ต้องมีใครเจ็บเนื้อเจ็บตัวแม้แต่สักคนเดียวค่ะ